สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่คลิปนี้นะคะ หลังจากที่แวะทานก๋วยเตี๋ยวที่นครสวรรค์นะคะ ก๋วยเตี๋ยวนายตีเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คุณปานิงก็เลยพามาแวะที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ จะพาเด็กๆมาชมการแสดงนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ แล้วก็มารอลุ้นว่าเราจะทันดูการแสดงไหมนะคะ เพราะว่ารถติดมากกว่าจะมาถึงนะคะ ไปค่ะไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ สรุปว่าเรามาทันการแสดงนะคะ แต่ปวดฉี่มากเลย เดี๋ยวไปฉี่กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรารีบวิ่งไปจับจองที่นั่งกันนะคะ อยากให้ลูกได้ชมแบบใกล้ๆนะคะว่ามันจะตื่นตาตื่นใจแค่ไหนคะ ไปกันค่ะ นั่งรอชมการแสดงก็ยังไม่ได้แสดงนะคะ เด็กๆก็เห็นเขาขายอาหารปลากัน ก็อยากจะให้อาหารปลา ก็มาซื้ออาหารปลาไปคนละถุงนะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันก่อนนะคะ
จริงเขาอยู่ตรงไหนกัน อยู่กับหน้า ไม่ให้น้องก็นั่งตรงกลาง เออนั่งนี่มานั่งมานั่งก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สั่งดิ
ชี้อะไรลูก เอาเอาหกแล้วลูก
ไม่ใช่
นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยและแขกผู้มีทุกท่านครับจงได้รับพรอันประเสริฐและทานบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ในการกราบสักการะบูชา ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ผืนแผ่นดินแห่งนี้นะครับขอทุกท่านโชคดี จากนี้ไปครับเราจะขอเรียนเชิญแขก
ใกล้เริ่มการแสดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีกันค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การแสดง ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันต่อค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางขากลับนะคะ เดี๋ยวแวะดูของเล่นกันค่ะ
แม่กล่องสุ่มปากกา ลาบูบู
จะเอาเหรอ
จะเอา
เอาไหนครับ
อืม
อ๋อมีไฟเลน
อ๋อ ชอบรถที่มี
รถตำรวจ
อ๋อ ไหน ไหนขอโชว์หน่อยรถตำรวจที่จริงๆด้วย รถกระบะจริงๆด้วย
เรียกอะไรอะ
เอาเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนอีกแล้ว
คนเอง จะมาให้อาหารหน่อย เราจะมาแกะกล่องสุ่มปากกา อยากได้สีชมพูหรือไม่ก็สีเขียว แต่ไม่อยากได้ไม่สีเขียวแบบตาเหรอ สีอะไรอ่ะ
ก็เปิดมาเลยสิลูก
สีเขียวเหรอ นี่ นี่นะนี่นะ นี่นะ ผู้ยาบูบูชาวสวน ตัว นี้เหรอ ฝรั่งอ่ะ
ก็ถือเป็นเปิดประสบการณ์ครั้งแรกทั้งของคุณแม่และก็ของคุณลูกด้วยนะคะสำหรับตลาดน้ำอโยธยานะคะ เดี๋ยวคงจะต้องเดินทางไปต่อกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Outlet อยุธยาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ